อากาศร้อนจัดทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้อุณหภูมิทะลุไปเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้วค่ะ ส่งผลให้แมงจีนูนแดงใหญ่หายากหลายเท่าตัวค่ะ ชาวบ้านที่บ้านตลิ่งชัน ตำบลจระเข้หิน อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ที่พากันนำเอาอุปกรณ์ซึ่งเป็นไม้ติดตะขอนะคะ แล้วก็มีกระป๋องหรือว่าขวดน้ำขนาดใหญ่ พร้อมกับไฟฉายออกไปตระเวนส่องหาแมงจีนูนใหญ่ ตามต้นไม้ที่กำลังผลิใบภายในป่าชุมชนท้ายหมู่บ้าน นำกลับมาประกอบอาหารรับประทานกันในครอบครัว เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะจากในช่วงนี้ก็เริ่มมีต้นไม้แตกใบอ่อนขึ้นมา ซึ่งก็เป็นอาหารของแมงจีนูนใหญ่เหล่านี้นั่นเอง ทำให้แมงจีนูนเริ่มพากันออกมาหากินกันบ้างแล้วนะคะ ซึ่งนายฉลวยกรดอนนะคะ อายุสา อ่า ขออภัยค่ะ อายุ ห้าสิบ ปี ก็เป็นหนึ่งในชาวบ้านบ้านตลิ่งชัน ซึ่งออกมาหาส่องแมงจีนูนแดงใหญ่นะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าแม้ว่าในช่วงนี้จะเริ่มมีแมงจีนูนใหญ่ออกมาหากินบ้างแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าจะหาได้ยากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา เพราะความจริงแล้วค่ะในช่วงเดือนเมษายนของทุกปี แมงจีนูนแดงใหญ่เนี่ยจะพากันออกมาหากิน และผสมกัน อ่า ผสมพันธุ์กันเป็นจำนวนมาก สามารถที่จะพบเห็นเกาะอยู่ตามใบไม้ เกือบแทบจะทุกชนิดเลยนะคะ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยสามารถจะจับได้เป็นกิโลกิโลทีเดียว แต่พอมาถึงปีนี้กลับพบได้ค่อนข้างจะยากกว่าเดิมหลายเท่าตัว ทั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะมาจากสภาพอากาศที่ร้อนและก็แล้งจัด จนทำให้พฤติกรรมของแมลงพวกนี้เปลี่ยนไปจากเดิม รวมไปถึงอากาศที่แล้งจัดนี้อาจจะทำให้ดินแข็ง ทำให้แมงจีนูนที่อาศัยอยู่ใต้ดินขึ้นมาหากินได้ยาก เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปีไหนที่สภาพอากาศและอุณหภูมิร้อนจัดแบบนี้มาก่อน โดยในวันนี้นะคะ นายฉวยและก็เพื่อนอีกสองคนออกตระเวนหาจับแมงจีนูนใหญ่นานกว่า สอง ชั่วโมงก็ได้มารวมกันไม่ถึง สาม ขีดนะคะ ทั้งที่ความจริงแล้วทุกปีน่าจะได้ไม่ต่ำกว่า สอง กิโลกรัมแล้ว ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างที่อาจจะเกิดผลจากสภาพอากาศแล้วก็อุณหภูมิที่ร้อนจัดอย่างต่อเนื่องก็เป็นได้นะคะ อย่างไรก็ตามแม้ว่าแมงจีนูนค่ะอาจจะหาได้ยากขึ้นแต่ว่าราคาซื้อเนี่ยยังคงเดิมนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละถึง สามร้อย บาททีเดียว แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้แทบจะหาซื้อขายกันไม่ได้ เพราะแต่ละคนก็หาพอที่จะรับประทานกันในครอบครัวเท่านั้นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะ แมงจีนูนแดงใหญ่จะมีลักษณะคล้ายกับแมงจีนูนทั่วไป แต่ว่าจะมีขนาดใหญ่กว่ามาก ซึ่งแมงจีนูนที่พบเห็นได้ทั่วไปที่ออกไปกัดกินใบของผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกร จะมีตัวขนาดเล็กกว่านิ้วก้อยนะคะ แต่ว่าแมงจีนูนแดงใหญ่เนี่ยค่ะ จะมีขนาดตัวโตเต็มที่ประมาณหัวแม่มือ อ่า หัวแม่มือเลยทีเดียวนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ก็ทำให้พบเจอแล้วก็หาได้ยากกว่าแมงจีนูนทั่วไปอย่างมากนั่นเอง แล้วก็มักจะอาศัยอยู่ภายในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากเท่านั้นค่ะ